เอาล่ะทุกคนก็กลับกันมาแล้วนะครับสำหรับใน อี พี ที่สามของรักเกินต้านประธานจอมหยิ่งนั่นเองนะฮะยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับแล้วก็สายตาของคุณปู่ที่มองควาควาเมื่อกี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าคุณปู่เนี่ยกำลังจะมีแผนอะไรให้ควาควานะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยต้องสนุกและป่วนแน่นอนนะครับแล้วคนที่จะต้องเตรียมรับมือนะฮะนั่นก็คือประธานของเรานั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่าเนาะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ควาควาเนี่ยจะสร้างความป่วนความน่ารักอะไรให้เราอีกบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ตาย ตาย
เมื่อวานปู่โจบอกว่าฝากคุณไว้กับฉันแล้ว ฉันทำผิดต่อความคาดหวังไม่ได้ ดังนั้นก่อนคุณจะหายป่วยอ่อนๆแอดๆฉันจะต้องอยู่ข้างคุณตลอดไป
อ่า
คุณจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ต้องยอมรับ
ไม่เห็นด้วย
งั้น
อืม
ก็คงช่วยไม่ได้แล้ว
ยังไงอ่ะ
ยังจะมีวิธีอะไรอีกเล่า ครับคุณปู่ผมทราบแล้วผมยอมครับ
ปู่มาเหรอ
อืม
ประธานโจ ถ้าอย่างนั้นก็ดื่มยาค่ะ ฉันเตรียมอาหารเช้าไว้แล้ว ยาบำรุงร่างกายต้องกินก่อนอาหาร
วิดีโอคอล เออ ต้องอย่างนี้สินะ เอ็นดู อ้าว โอ้โอ้โอ้
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
มาขำอะไรเนี่ย
ขอโทษด้วยนะ แต่เรื่องเมื่อเช้ามันตลกสุดๆไปเลยอะ
อืม
ซูฮาวาจะต้องออกไป ไม่รู้คุณปู่คิดยังไงเขาทดสอบฉันอยู่เหรอ
แต่พูดกันตามตรง นายไม่เคยคิดให้ฮวาวาดูแลสักระยะเหรอ
อ๋อ
นิสัยไม่กลัวตายอย่างนาย อย่าว่าแต่ประธานใหญ่ บางครั้งฉันยังห่วงเลย
เนาะ
ร่างกายฉันฉันย่อมรู้ดีไม่ใช่เธอไม่รู้
เนาะ
พวกผู้บริหารกะล่อนอย่างอารองอาสภัยต่างก็รอจับจุดอ่อนฉันให้ได้นี่คือช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตเรื่องของสุขภาพหลังเกษียณมีเวลาเยอะแยะ ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญมีเต็มไปหมดทำไมฉันต้องเชื่อเธอด้วย
ไม่อันนี้ไม่จริงทุกคน เรื่องสุขภาพเนี่ย
ความเคลื่อนไหวเธอยังไม่ประหลาดพอเหรอคิดดู
จะไปรอรักษาตอนแก่ไม่ได
หลังจากเธอโผล่มานอก้จากวุ่นวายทำอะไรบ้าง
ประธานโจผู้จัดการหนานกงประธานเจ้ามาถึงแล้วค่ะ
อ่ะ
นี่ไงเพราะว่าเธอก่อกวนพวกเราเลยต้องมาตามเช็ด
ประธานเจ้ามาละ
ประธานเจ้านั่งเถอะครับ
อ๋อ แม่เอ่อประธานโจ ครั้งนี้ฉันมาโดยไม่ได้บอกนะไม่ได้สร้างปัญหาให้ใช่ไหม
พูดอะไรนะครับประธานเจ้าทางผมต่างหากที่ต้องขอโทษด้วย
ปัญหาอยู่อีกห้องหนึ่ง
เอ่อเอ่อ ขอโทษเหรอ
เกี่ยวกับเรื่องเมื่อวาน
อ๋อ
อืม
ไม่จำเป็นน่ะ ได้ยินผู้ช่วยนายบอกว่าที่นายเป็นลมก็เพราะเหนื่อยล้าเกินไป <laughs> เรื่องนี้มันควบคุมไม่ได้
จริงๆเราว่าน่าจะสร้างความประทับใจอยู่นะ
ไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกนะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นครับ
ว่าไหม
คือ เรื่องเด็กผู้หญิงคนนั้น
นายหมายถึงฮวาฮวาเหรอ ทำไมเธอต้องขอโทษล่ะ ฉันจะบอกให้นะ
อ่ะ อ่ะ
ที่ฉันมาที่นี่ สาเหตุใหญ่ๆก็คืออยากมาขอบคุณเธอคนนั้นน่ะนะ
อืม
ขอบคุณเหรอ
อืม
อืม
ประธานเจ้า เอวคุณไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทใช่ไหม
เธอรู้ได้ยังไงกันเนี่ยฮะ
เคยไปตรวจที่โรงพยาบาลไหมคะ
อ๋อตรวจแล้ว แต่หมอบอกว่านี่นะยาดีอะไรก็แก้ไม่หาย ให้ฉันนอนพักอยู่บ้านอย่างสงบก็พอ แต่ฉันพักฟื้นมาหลายเดือนแล้วไม่เห็นจะดีขึ้นเลยอะโอ้ย
อ่า
โอ้ยโอ้ย
ประธานเจ้าลุกขึ้นหน่อยสิคะ
ฮะ อืม
เมื่อก่อนฉันน่าเคยเรียนกายภาพบำบัดมา ไม่แน่ฉันอาจช่วยได้
เอา
โอ้โห สาวน้อยเก่งจริงๆเลย
เอา
งั้นมาลองกันค่ะ
นี่ไงท่านี้แหละ
หยุดนะ แสดงว่าตอนนั้นเธอก็กำลังจัด กระดูกคุณอยู่เหรอครับ
ก็ใช่นะสิ
เออ
เออ <laughs> แต่จะว่าไป ซือฮวาฮวาคนนั้นของพวกเธอเนี่ยมีความสามารถจริงๆนะ นี่เธอแค่จัดนิดหน่อยเอง เมื่อวานฉันกลับไปก็รู้สึกสบายขึ้นเยอะเลย ที่ฉันมานี่ก็เพราะอยากขอบคุณเธอให้ดี
อ
เธออยู่บริษัทไหม
ืม
เธอ
รีบมาเลย รีบเชิญตัวมาเลย
น่าจะกำลังยุ่งอยู่ครับ
อ๋อ งั้นเอางี้ งั้นประธานโจ
ครับ
ตอนที่พวกเราเจอกันอีกเนี่ย นายพาเธอไปด้วยนะ ฮ่ายฉันต้องพาคุณหมอเทวดาน้อยคนนี้ไปแนะนำเพื่อนสูงวัยรอบตัวฉันแล้วนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
<laughs>
สลัดยากเลยล่ะ
เอาละงั้นจากนี้พวกเรามาตั้งใจคุยเรื่องการซื้อบริษัทกันเถอะ
ครับ
เฟยหรานแคปิตอล
เฟยรัน
เออโอเค ส่งแค่นี้ก็พอแล้ว
เธอมองฉันทำไม
นายติดค้างคำขอโทษคุณซือควาควาอยู่หรือเปล่า
ขอโทษ แค่เพราะจัดกระดูกงั้นเหรอ ในตึกนี้มีแผนกพยาบาลหรือไง
อืม
วันนี้เธอโชคดี ถ้าตอนนั้นประธานเจ้าไม่หายแล้วเป็นหนักขึ้นล่ะ
นายมีอาการหลอนกลัวโดนทำร้ายนิดๆนะ
เรื่องในวันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนเด็ดขาดซือฮวาวาจะต้องออกไป
นายมีอาการหลอนนะ
แล้วนายทำอะไรได้บ้างล่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่กล้าพูดคำว่าไม่กับประธานใหญ่ อีกอย่างต่อให้เรื่องนี้ประธานใหญ่โจไม่มายุ่ง นายจะไล่ซือควาวาไปยังไง
อ่า
เอาแค่พื้นฐานสุด เธอยืนมั่นคงสักขนาดนั้น นายดันเธอไหวเหรอ
เห็นฉันหยาบคายเหมือนยายนั่นหรือไง
สู้ไงล่ะ สู้ไงล่ะ
คนฉลาดก็มีทางของคนฉลาด
เอาสิ เอาสิ
ประธานโจเรียกฉันเหรอคะ
ฮวาวามานั่งสิ
อุ๊ย
อืม
ยิ้มแปลกๆ
อยากดื่มอะไรเหรอชาดำไหม
อ่าไม่ต้องค่ะ
คือว่าแบบนี้ก่อนหน้านี้เราขัดแย้งกันอยู่นั่นเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ดีดังนั้นวันนี้อยากนัดเธอมาคุยเรื่องนี้กันดี
เอาสิคะ ฉันก็คิดว่าเราควรคุยกัน ที่จริงก่อนหน้านี้ฉันก็ทำไม่ถูก ฉันมีจุดอ่อนแบบนี้แล้วค่ะ
อ่า
พอใจร้อนขึ้นมาก็ลงมือทำก่อนพูด เช้าวันนี้ฉันล่วงเกินมากจริงๆ
ๆไม่ไม่ฉันรู้ว่าเธอทำเพราะหวังดีอีกอย่างเช้านี้ฉันดื่มยาที่เธอต้มให้ก็รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นต้องพูดเลยว่าแพทย์แผนจีนยอดเยี่ยมมาก
เอ๊ะ มาแผนไหนเนี่ย
ใช่ไหมคะ คุณรู้ข้อดีของมันแล้วสินะ เขาบอกเลยการรักษาแบบแผนจีนเป็นกระบวนการระยะยาว ขั้นแรกต้องดื่มยาสามเดือน หลังจากนั้นจะรู้สึก
ฉันเข้าใจฉันเข้าใจ
อ่าฮะ
แต่ว่าฮวาวาเคยคิดไหมว่าจากความสามารถเธอให้มาช่วยฉันคนเดียวมันสิ้นเปลืองเกินไปหน่อยเคยคิดจะใช้ความสามารถเธอไปช่วยคนเยอะขึ้นไหม
ต้องคิดอยู่แล้วสิ
ยังไงวะ
เธอรู้จักมหาลัยเหรินจี้ไหม
เหลินจี้
นั่นเป็นสถาบันแพทย์แผนจีนระดับประเทศมีความร่วมมือด้านวิชาการกับเฟยหรานขอแค่เธอสอบผ่านก็เข้าสถาบันวิจัยที่นั่นได้ร่วมแรงผลักดันแพทย์แผนจีนไประดับโลกเธอคิดว่าไง
อ๋อ จะส่งตัวเหรอ
จริงเหรอ
คำไหนคำนั้น
คำไหนคำนั้น
เออไม่ไม่ได้ไม่ได้ คุณปู่โจมีบุญคุณกับฉัน ฉันจะติดค้างน้ำใจไม่ได้อีก ยิ่งกว่านั้น ฉันยังมีภารกิจที่คุณปู่โจมอบให้ฉัน
ไม่เป็นไรจริงๆเธอไม่ต้องทำเพื่อต้นไม้อย่างฉันแล้วต้องทิ้งผืนป่าไปเลย
ไม่กวาดห้องแล้วจะล้างโลกได้ไง
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเธอต้องคิดดีๆนะ
ฮะ ไม่กวาดห้องแล้วจะล้างโลกได้ยังไง
ประธานโจ อาจารย์บอกว่าไม่มีอะไรแล้วมาเอาใจ ไม่คนชั่วก็ขโมย คุณคงไม่ได้อยากอาศัยโอกาสนี้ไล่ฉันออกไปนะ
ว้าย
จะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า
ฉันเห็นนะว่าคุณหลบตาทายถูกแน่เลย
อ่า
ได้ต่อให้จะมีเรื่องส่วนตัวแฝงบ้างแต่ฉันจับเธอวางไว้ในที่ที่เหมาะสมกว่ามันผิดตรงไหนล่ะ
ฉันไปก็ได้
อ่าฮะ
แต่ต้องหลังรักษาคุณให้หายดี
ถ้าป่วยฉันก็ไปหาหมอเองได้
ป่วยก็สายไปแล้ว
แล้วเธอยุ่งอะไรด้วย
คุณปู่สั่งไว้
อ่าฮะ โอเคไหม
ได้พูดดีๆด้วยไม่ชอบใช่ไหมงั้นอย่าโทษฉันแล้วกัน
นี่คืออะไร
ใบเสร็จสูตรสั่งทำที่ซักเมื่อวานทำจากขนแกะล้วนตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วถ้าเธอยังอยากทำงานที่นี่ก็ชดใช้ค่าเสียหายที่ก่อมา
แปดร้อยหยวน
แปด
ศูนย์ตกไปหนึ่งตัว
ร้อยหยวน
แปดพันหยวน มันมันเป็นไปได้ยังไงอะชุดพังจากไหนกั้นเนี่ย
อู
ฉันจะมีปัญญาชดใช้ได้ยังไงอ่ะ
แปดห้าสี่สิบ
ใช้ไม่ไหวก็ไม่เป็นไร
สองหมื่นสี่
นี่คือแบบฟอร์มแนะนำผู้มีความสามารถมหาลัยเหรินจี้ส่วนอื่นฉันกรอกให้แล้วเธอแค่ต้องเซ็นชื่อเซ็นชื่อแล้วเรื่องสูตรถือว่าหายกันแล้วฉันก็จะให้เงินทุนการศึกษา
แค่นั้นเลยเหรอ
ถึงยังไงเธอก็คือคนที่ปู่สั่งให้ดูแลดีๆ ซือฮวาวา ฝึกมวยต้มยาฉันไม่เคยเรียนแต่การเจรจาแต่ไหนแต่ไรฉันก็ไม่เคยเสียเปรียบ
อืม
เซ็นใบสมัครนี่ซะเราได้ทั้งคู่ถ้าหากว่าไม่เซ็นเราก็จะเสียทั้งคู่จะเลือกทางไหน
ฟ้องปู่
เธอก็น่าจะรู้คำตอบ
ฟ้องปู่ไง เฮ้ย ยอมเซ็นแน่เลยอ่ะ ยังไง
ฉันไม่เซ็นหรอก เรื่องเงินค่าสูตรต่อให้ทุบหม้อฉันก็จะคืน
อ่ะ
ซือฮวาวาในหัวเธอใส่อะไรไว้กันแน่ทำไมถึงต้องให้ตายกันไปข้างด้วย
วีรบุรุษคำสัญญาดุจดั่งทองยิ่งกว่านั้นไม่สมัครนี่มันคือการหยามเกียรติคนที่มีศักดิ์ศรียอมรับไม่ได้หรอก
สู้อ่ะ อ่าอ่าศิษย์มี
เซ็นเธอหน้าไม่งั้นเธอจะต้องเสียใจ
ฉัน
อาจาร
นะ
ไม่เซ็นฉันต้องดูแลคุณที่นี่
ย์
ฉันไม่ได้ต้องการ
คุณ คุณดูสิแรงผู้ชายคุณยังสู้ฉันไม่ได้เลยยังไม่ต้องการเหรอ
ฉันไม่อยากรังแกเด็กผู้หญิง
ฉันไม่เซ็นบอกแล้วไงว่าไม่เซ็นอะ
ฮะ
อืม โอ้โห ไม่มีแรง
<laughs> กระดูกเคลื่อนแล้ว คุณดูสิ แบบนี้คืออาการขาดแคลเซียม
ซือฮวาวา
ฮะ ประประธานโจ
เป็นลมอีกแล้วเหรอ แก เนี่ยต้องแอดมิดจริงๆแล้วล่ะ เป็นลมติดติดกันสองครั้งเนี่ย
ตื่นแล้วเหรอ
ที่ฉันอยู่นี่โอ้
โอ้
ซือฮวาวา
นี่คือทางออกของคนฉลาดที่บอกเหรอ
เรื่องมันยากเกินคาด
อย่าเพิ่งใจร้อนไป มือของนายแค่กระดูกเคลื่อนเดี๋ยวก็หายดี อีกอย่างก่อนมาโรงพยาบาลซือควาควาก็ต่อกลับให้แล้ว
อ่า
หมอยังบอกว่าต่อได้ดีที่สุดที่เขาเคยเจอในช่วงหลายปีนี้เลย
อืม
งั้นฉันก็ควรขอบคุณเธอแล้วล่ะ
ต่อกระดูกให้ด้วย
แล้วตอนนี้อยู่ไหน
ไปเอายาให้นายแล้ว เดี๋ยวก็กลับมา แล้วนี่นายจะไปไหน
ฉันต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวตัวซวยนั่นมาไม่มีเรื่องดีแน่นอน จริงสิ เธอทำร้ายฉันแบบนี้ก็แจ้งความได้โทษฐานทำร้ายร่างกายเสียวๆติดต่อทนายที่ดีที่สุดให้ทีเร็วเข้า
อืม
ฮะ
เกรงว่าคงจะไม่ได้
ฮะ
ฉันดูจากกล้องวงจรปิด นายนั่นแหละเป็นฝ่ายลงมือก่อน
เริ่มก่อน
ควาควาเธอก็แค่ป้องกันตัวเอง
ไม่เซ็น
อ่า
ประธานโจประธานโจประธานโจ
โอ๊ย แก้วน้ำจะตก เนี่ยทำเป็นเล่นไปเรื่อย
นี่ยังไม่จบนะ
แปลว่า เธอเข็นฉันออกมาทั้งแบบนั้นเลยเหรอ
อืม ต่อหน้าคนทั้งบริษัท
เห็นทั้งบริษัท
หลบหน่อยค่ะ
ฮะ <laughs> โอ๊ย ตายแล้ว เป็นลมยังหล่อเลย
ซือฮวาฮวา
ประธานโจฟื้นแล้วเหรอ
เธอเธอเธออย่าเข้ามานะ
ประธานโจฉันอยากจะคุยกับคุณนะ
ไม่มีเรื่องให้คุย
ฉันรู้ว่าคุณโกรธฉันมากคุณเจ็บตัวก็เป็นเพราะฉันแต่กระดูกคุณเคลื่อนง่ายเกินไปแล้วมันคือการขาดแคลเซียมนี่คุณดูสมุนไพรบำรุงเส้นเอ็นและกระดูก
อ่า
นั่นมันเป็นปัญหาฉันเหรอ
เออไม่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 ฉันอยากหมายความว่าเพราะว่าฉันไม่ระวังเอง
คนธรรมดาทำกระดูกเคลื่อนได้ด้วยเหรอ
คนที่รู้ศิลปะการต่อสู้ก็จะผ่อนแรงเป็นมันเป็นการโต้ตอบเอง แต่ยังไงก็เป็นความรับผิดชอบฉันขอโทษค่ะลูกผู้ชายกล้าทำก็กล้ารับลงโทษฉันเลย
เออ
อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ลูกผู้ชายกล้าทำก็กล้ารับ
ขอโทษด้วยค่ะมีแค่เรื่องนี้ที่ไม่ได้
อันนี้ใครต้องพูดอ่ะ
ฉันยังมีภารกิจดูแลคุณดังนั้นก่อนคุณหายดีฉันไม่ไปไหนแน่นอน
งั้นฉันไปเอง
อย่าทำแบบนี้
ซือฮวาวาเธอจะทำอะไรเนอะ
รับคำขอโทษฉันด้วย
เอาเสื้อผ้าคืนมา
ไม่ฉันไม่ให้
ซือฮวาวา
ฉันรับปากคุณปู่ว่าจะดูแลคุณสุดท้ายกลับได้ผลลัพธ์แบบตอนนี้เพราะว่าฉันบกพร่องไม่งั้น
อ่า
ไม่งั้นคุณตีฉันเถอะใช่แล้วตีฉันเลยตีแขนให้หักด้วยเลย
อืม
ฉันไม่ตีหรอก
ทำไมถึงไม่ตีล่ะฉันอดทนเก่งมากอีกอย่างตีแล้วฉันก็รู้สึกดีใจฉันก็รู้สึกดีฉันรู้ว่าคุณอยากตีฉันฉันดูมันออกจากสายตาคุณ
ฉันไม่อยาก
อยากนิดหน่อย
ไม่อยาก
มีอยู่นิดหน่อย
ไม่มี
เยอะกว่าเมื่อกี้แล้ว
ฉันไม่ตีเธอหรอก
ตีฉัน
อ่า
เอาเสื้อผ้าฉันมา
ไม่ตีฉัน
ตีฉัน
เอามา
คุณต้องตีฉันก่อน ประธานโจคุณอย่าเพิ่งไปตีฉันก่อนตีฉันสิตีฉันเถอะนะ
เธอเธอปล่อยนะ เจ็บ
ขอโทษค่ะประธานโจฉันตอบสนองไปเอง
ตก
มือฉัน
ไม่ใช่ว่า
ไม่สิคุณสะบัดมาทางฉันฉันก็เผลอหลบออกคนธรรมดาก็ทำแบบนี้เวลามีมือฟาดมาคุณก็ต้องหลบสิดูสิ
กระดูกจะเคลื่อนสองข้าง
โอ้ โอ้
ขอโทษค่ะประธานขอโทษค่ะประธานโจ
ซือฮวาวาเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ไม่สิปกติคุณก็ต้องหลบก่อนเหมือนประสาทการตอบสนองก็ต้องรักษา
เสี่ยวเสี่ยวก็แบบอืม สนุก
ฮะ
อ่ะประธานโจฉันเปิดให้เปิดให้ฉันช่วยเอง
อูตาเขียว
ขอโทษค่ะ
Very good
การประชุมเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม
โอ้ยรักกันมากเลยอ่ะ
หวาน เกินไปแล้วเนาะเขาเอาแต่มองเธอ
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วสายตาเต็มไปด้วยความรักเป็นพิเศษเลยล่ะอุยตายประธานโจประธานโจ
ฉันเห็นด้วยนะ ใช่เลย ประธานโจประธานโจ
โอ้โห
ประธานโจ สวัสดีค่ะประธานโจ
อ่ะ ไม่กินผักจ้า
สุฮาวาจะพูดอะไรก็พูดมา
ประธานโจ ไม่พูดไม่ได้นิสัยการกินของคุณมันแย่มากเลย
อย่ามายุ่ง
ประธานโจ เด็กๆหมู่บ้านเราต่างก็รู้ว่าจะเลือกกินไม่ได้
อ๋อฮะ
คุณโตขนาดนี้แล้วยังจะเลือกกินบางอย่างที่เขี่ยออกมันก็มีประโยชน์เสียของมาก เขาว่ายาสู้อาหารไม่ได้ประธานโจคุณต้องใส่ใจกับโภชนาการในสามมื้อต่อวันหน่อยนะ
ฉันบอกว่าฉันแข็งแรงมากเธอไม่ต้องมายุ่ง
ประธานโจ อันนี้คืออาหารยาบำรุงที่ฉันต้มมาให้โจ๊กนกกระทาเก๋ากี้เม็ดบัวลำไยในนั้นยังตั้งใจเพิ่มสมุนไพรโกดขี้แมวแบะตงและเง็กเต็กด้วยสรุปก็คือกินเข้าไปแล้วจะปรับบำรุงเลือดลมให้ดียิ่งขึ้น
อ่าฮะ
ฉันไม่กิน
ถ้าหากคุณปู่โจเขาได้รู้ว่าประธานโจอายุปูนนี้แล้วยังเลือกกิน
อ่ะ อ่ะ
น่าจะทุกข์ใจมากเลยนะ
เริ่มมาถูกทางแล้ว
เอ๊ะ
<laughs>
อ่ะประธานโจเชิญ ฉันเองฉันเอง
อู้ ป้อนไปเลยจ้ะ
อ่ะ
ป้อนไปเลยสิจ๊ะ
อืม
นี่เล่นนะนะ
เฮ้ย อืม
อ่ะ เอาสิ
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
เหมือนจะมาผิดจังหวะซะแล้วขอตัวนะ
เสียวเสียวฟังฉันพูดก่อน
ฮะประธานโจ
คะกินข้าวด้วยกันสิคะ
กินไม่พูดนอนก็ไม่พูดเวลากินก็ห้ามพูดนะคะ
ไม่ใช่เวลา
มา มาประธานโจ อ้าม
โอ้โอ้ ไม่ได้เคี้ยวเลยนะ ตายละ
เอาล่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม ฉันจะไปทำงาน
อะเดี๋ยวค่ะประธานโจฉันให้เสี่ยวฉือเรื่องงานตอนบ่ายคุณไปแล้วคุณต้องทำธุระกับฉันอีกอย่างหนึ่ง
อะไรนะ
อืม อะไรอ่ะ เดินออกกำลังกาย
ว่ากันว่ากินเสร็จเดินร้อยเก้าอยู่ได้ถึงเก้าสิบเก้ากินข้าวเสร็จก็ต้องเดินเล่นกระตุ้นการบีบของลำไส้ได้ช่วยการหลั่งน้ำย่อยทางเดินอาหารในร่างกายรวมถึงการดูดซึมอาหารประธานโจรีบตามมา ประธานโจ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ทำไมหยุดล่ะคะมามาเร็วๆ
เดี๋ยวสามสาวนี้
สุภาวาฉันเกลียดเธอ
ไม่ทำงานเหรอ
สู้สู้
นี่จะพัฒนาไปถึงขั้นสามีภรรยาเดินเล่นด้วยกันแล้วเหรอ
จะหวานกันเกินไปแล้วนะเนี่ย เดินตากลมเล่นด้วยกันดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่คนเดินไปเดินมา
โอ๊ย
โอ้ยน่าอิจฉาจัง
น่าอิจฉาจัง
<laughs> ว่าแต่เธอสามคนต้องกลับไปทำงานก่อน ตอนเนี้ย
การตากแดดน่ะในการแพทย์โบราณของเราเชื่อว่าช่วยเพิ่มพลังหยางให้สูงขึ้น
อื
และหัวเป็นส่วนต้นของหยางเป็นจุดรวมพลังหยางทั้งตัวเลือดและแก่นอวัยวะทั้งห้าพลังหยางอวัยวะกลวงทั้งหกรวมอยู่ที่หัวแสงแดดอุ่นจุดไปหัวบนหัวเสริมความอบอุ่นสร้างภูมิคุ้มกัน
ม ไปหัว
และยังช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางสมองรวมถึงกระดูกในศีรษะมีประโยชน์ต่อการโตของเส้นผมด้วย
โอ
เส้นผมฉันสุขภาพดีอยู่แล้วไม่ต้องการเติบโต
้
อืมคุณทำงานหนักอดหลับอดนอนนะผมต้องเริ่มร่วงแล้วนะ เราต้องกันไว้ดีกว่าแก้หรือว่าคุณอยากเป็นประธานหัวล้าน
เธอ
อย่านะ อย่านะ
อ่าอ่า อ่า
เหนื่อย
อ่า
เหนื่อย
อ่า
ได้ผลดีมากประธานโจขอแค่จากนี้คุณยังยืนหยัดทำแบบนี้ทุกวันฉันเชื่อว่าร่างกายของคุณต้องดีขึ้นในเร็ววันแน่ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันไปทำงานก่อนนะคะ
ทิ้งร่าง
ทำงาน เธอทำอะไรได้ดีบ้าง การประชุมเมื่อช่วงเช้าคิดว่าทำดีมากเลยมีแต่น้ำพูดอะไรก็ไม่รู้
อืม
แต่พวกเขาปรบมือนะ
จะบอกให้นะพวกเขาแค่ประจบฉัน
อืม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใน อี พี ที่สามนั่นเองนะฮะก็เหมือนนะตอนนี้เนี่ยโอ้โหประธานโจของเราเนี่ยเหมือนจะกระดิกตัวไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยทุกคนคือณตอนนี้เนี่ยควาควาเนี่ยแทบจะ control ทุกอย่างในชีวิตนะทุกคนแล้วก็คือถ้าไม่ทำสินะก็จะมีไม้ตายนะครับเอาชื่อคุณปู่มาอ้างเนี่ยคือยังไงประธานโจก็ต้องแบบเออก็ต้องยอมนะทุกคนแต่ก็มันก็เป็น moment น่ารักน่ารักนะแล้วเราคิดว่านี่มันก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะที่ทำให้แบบประธานโจเองเนี่ยก็เริ่มที่จะใจอ่อนทีละนิดทีละนิดนะทุกคนต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะยังต่อต้านแหละแต่พอสักพักนึงถ้าเกิดเขาเริ่มหายไปเท่านั้นแหละทุกคนเราคิดว่าความคิดถึงหรือว่าความที่แบบเหมือนแบบอะไรขาดไปสักอย่างในชีวิตเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราก็คิดว่าความป่วนของควาควาเนี่ยก็น่าจะยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ไม่รู้นะว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าจะมีใครเนี่ยเข้ามาขั้นกลางระหว่างคู่นี้หรือเปล่านะฮะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอชมกันต่อเนาะแต่เท่าที่เห็นนะตอนนี้นะฮะเหมือนตัวซีรีส์เองเนี่ยจะยังไม่ได้ ปูตัวร้ายออกมานะทุกคนหรือว่าจะเป็นซีรีส์ที่ไม่มีตัวอิจฉาตัวร้ายหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็อยากให้เป็นอย่างนี้นะคือว่าเมื่อไหร่ที่แบบมีตัวร้ายตัวอิจฉาขึ้นมามันจะรู้สึกว่าอุ๊ยคือมันจะกลายเป็นว่าฉันจะต้องหงุดหงิดกับซีรีส์อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันเนาะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับแต่จากที่เห็นนะตอนนี้เนี่ยการเดินเรื่องของซีรีส์นะครับก็ยังดำเนินเรื่องไปได้เรื่อยๆแต่ทุกคนก็ดูไปยิ้มไปนะครับหนึ่งตอนเนี่ยก็ประมาณสามสิบนาทีนะทุกคนคือแบบดูแบบแป๊บๆจบแป๊บๆจบนะครับก็คิดว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ใครอ่ะกำลังเงาๆหรือว่ากำลังเครียดๆนะครับหยิบขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่ามีรอยยิ้มแน่นอนทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใน อี พี นี้ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวยังไงไว้รอติดตามกันต่อใน อี พี ต่อไปละกันนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยควาควาของเราเนี่ยจะมีแผนการหรือว่าจะดูแลรักษาประธานโจของเรายังไงบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวไว้ติดตามไปด้วยกันละกันนะฮะเอาล่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับใครที่ดูจบแล้วนะครับยังไงสำคัญมากๆเลยทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนละกันนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ